ลับด้านอีกหนึ่งด้านนะเพื่อนๆ เหมือนเราทอดสเต็กเลยอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้ว1ชิ้น เราต้องทำทั้งหมด3ชิ้นนะเพื่อนๆ ก็ต้องรอดูเดี๋ยว ด้านแรกใกล้สุกหรือยัง ใกล้แล้ว สุกแล้วกลับด้านเลย เพื่อนๆเห็นฝีมือการ กลับนะ กลับด้านเนี่ยสุดยอดแล้ว เชฟมือทองชัดๆนะ ชิ้นที่2เสร็จแล้ว ต่อไปชิ้นที่3มาแล้ว เราก็รอดูนะเพื่อนๆ รอดูจังหวะกลับด้านนะของเรา เชฟนี่ เลิศปะล่ะ เชฟมือทองอะชัดๆน่ะ อีกด้านหนึ่งจะสุกแล้ว ใกล้แล้ว สุกแล้ว เสร็จแล้ว
Incredible! You're so talented! Here's the result!
เรามาดูหน้าตากันว้าว หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะเพื่อนๆ เมนูที่เราทำในคลิปนี้ก็คือ แฮชบราวน์ เป็นอาหารเช้าของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะเพื่อนๆ ที่ช่องยังมีอีกหลายเมนูให้เพื่อนๆรับชม ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ